ขอทุกท่านฟังคำนิบายนะักการเจริญพุรมาฐานสักครู่นะึรร่งก,การเจริญพุรมฐานวันนี้เจนโลหิตกสิลแต่ว่าก่อนที่จะพูดจะโลหิตกสศิล์ก็ขอพูดถึงแนวการขึ้นต้นขึ้นต้นในท้องพูดทุกวันนะวันนี้มีนักเรียนมาด้วยการขึ้นต้นการเจริญกรรมาฐานขบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้แผ่เมตตาจิตในใจจักรวาลทั้งปวงก่อนจะหมายความว่าให้มีความรู้สึกทางใจว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้มีเท่าไหร่เราจะไม่เป็นเวรไม่เป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรดีกับคนสัตว์ทั้งหมดอย่างนี้จิตใจจะ,ยะเยือกเย็น หลังจากนั้นก็ชำระศีลศีลที่เราปฏิบัติมีกี่สิขาบทพยายามชำระให้ของให้ให้ให้ผ่องใสหมายความให้ครบถ้วนเพราะว่าศีลทุกข้อเราจะไม่ปกครองต่อจากนั้นไปก็ส่งแนะนำว่าพยายามคิดถึงนิวรณ์ห้าราการนิวรณ์ห้าราการเป็นจิตที่เราจะต้องละเฉพาะเวลาที่จะเดินกรรมฐาน ลิวรันห้ารายการก็คือนนการมฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพลินหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างพี่โดยการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจโดยการที่สามความง่วงโดยการที่สี่ติดฟุ้งซ่านเกินไปโดยการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ก็มองควาาวานิวอนนี่ก็พทธเจ้าทรงเรียกว่ากิเลสหยาบที่ทําบัญญัติให้ถอยหลังถ้าก็นหนาที่ภาวนาอยู่คนดีหรือพิจรารณาก็ตามถ้านิวอนอย่างใดอย่างหนึ่งคนใจเราเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปรรัญญาการอะไรเมื่อกรฐานต้องมีสามอย่างพวบกันมีเที่ยเสียงสมาธิปรรัญญาแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติในกรรมฐานกองที่เพิ่งปฏิบัติ นี่พูดสำหรับทั่วทั่วไปแต่ว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วยนักเรียนทุกคนขอจงอย่าลืมคุณธรรมของเราที่มีประจำเพราะว่าโรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมตามนี้ตามที่ศึกษามาแล้ว <c oughs> เอ,อิหนึ่งสังหาวัตถุสี่อันนี้ต้องปฏิบัติได้ พระมหาบทสีคืนหนึ่งภายนการให้รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองปิยวาจาคือพูดไปที่รักวาจาประเภทไหนที่เราพูดไปเขาจะรักเราพูดวาจาอย่างนั้นแล้วก็ริการที่สามอัตาจริยาการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันและบริการที่สี่สมานัตตา ไม่ถือตัวไม่ถือตนเสงหาวัาตุสีนี่เป็นปัจจัยเกิดความรักกระหว่างพวกพ้องและคนที่คบหาสมาคมมีความสาคัญทำให้ทุกคนมีความสุขเราก็ไปสุขเขาก็ไปสุขแล้วต่อไปก็สินห้าบวกกับหมดสิบเนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย สามไม่พฤดกิจในการสี่ไม่ดื่มสุราในไรทางกายสำหรับทางวาจาคือไม่พูดปลดไม่พูดคําหยาบไม่พูดส่อเสียเขาแตกร้าวกันไม่ใช่วาจาเพื่อเจ้อเหลวไหลทางด้านจิตใจคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำและก็ไม่ จองล้างจองผลไม่โกรธพระวิญบาณไครโกรธน่าจะโกรธจะไม่ได้จองล้างจองผลดังด้านจิตใจอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามีความเห็นชอบี่ยอมรับพรถือคํคำสอนของคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือต้มีหานสี่เอ็นหนึ่งมีจิตเมตตาความรักสองกุณาความสงสาร ขาโมตุตามีจิตอ่อนโยนมีฉาทิ่สียไข่ให้ไข่รดีก่อนยินดีด้วยแล้วก็สี่อยู่เบกขาวางเฉยวางเฉยเมื่อสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำหรือเราจะช่วยคุณธรรมทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้คือว,ว่าก่อนจะเข้าก็มีสัญญากันแล้วว่าทุกคนต้องปฏิบัติได้ กาที่แล้วมาก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันได้ดีเราขอยปฏิบัติตรงความดีนี้เรื่อยๆไปแต่จุดสาคัญในข้อหนึ่งก็คือตรองมาฐานทุกคนต้องได้มโนโยิทธิแต่ว่าเวลานี้ทุกคนก่อนจะเข้ามาทุกคนก็ได้หมดแล้วให้รักษาความดีนี้ไว้เพราะว่ามโนโยิทธิเป็นด้่ข้อคุญญายากที่คนจะปฏิบัติได้ แตลว่านักเรียนทุกคนก่อนจะเข้าทุกคนปฏิบัติได้ข่องตัวฉะนั้นค่อยมีการซักซ้อมไว้ <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอพูดเรือนเกษินเป็นกรรมฐานเป็นการแนะนําความรู้ทั่วไปกรรมฐานเพราะว่าก่อนเวลาแนะนำมโนยิธิก็จะขอนำกรรมฐานทั้ง40กล่องมาค่อยๆพูดไปวันนี้เป็นโลหิตเกสินโลหิตะแปลว่าสีแดง จะสีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาวสามสีนี่ไอ้สีสีนี่เป็นกระสินกะสินเจพาพ่อจริตคือปราบโทสะจริตในหมายวามว่าคนที่มีความโกรธง่ายถ้าทำกระสินกองกอ,องนี้สี่กองในกองใดกองหนึ่ง,ง,งสีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้กองใดกองหนึ่งถึงฌานกำลังเห็นโทสะคือความโกรธอย่าบรรเทาลงแล้วก็บรรเทาลงถึงที่สุดในขนาดสามารถจับวิปัสนาญาณเป็นพระอรหันต์ได้วิธีปฏิบัติก็คือผ้าสีแดงหรือกระดาษสีแดงหรือสีแดงทากระดาษกระดาษก็ได้ ให้โตพอที่จะมองชัดต้องโตหน่อยปฏิบัติเหมือนกันทุกกองอันดับแรกก็ลืมตาดูสีแดงจํำว่าสิ่งที่เราเห็นข้างหน้านี่คือสีแดงแล้วก็ภาวนาในใจว่าโรหิตาสีนังโรหิตากสีนังแล้วก็หลับตานึกภาพสีแดง มันนึกภาพสีแดงไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าภาพสีแดงเลือมไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาดูพอจําได้แล้วก็หลับตาภาวนาต่อไปไม่ขึ้นภาพต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดสมาธิถ้าขณะใดาถ้าภาพสีแดงแล้วก็สิงกองใดกองหนึ่งก็เหมือนกันยังทรงอยู่ในจิตของเราเรายังนึกเห็นอยู่ เวลานั่นที่วจิตมีสมาธิแต่ว่าภาพนั้นเลื่อนไปจากใจก็แสดงว่าจิตสมาธิก็เราเลื่อนค่าไปแล้วนี่เป็นการฝึกในผลจริงๆก็ผมป,ปฏิบัติเหมือนการุกกองเธอเล่นจะไม่ขอพูดต่อไปก็กลายเป็นสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีแก้วไมนกันเหมือนุกนกองอะไตอนนี้อยพูดถึงว่ากระสิงกองนี้พระพุทธเจ้าเคยสอน,นพระให้เป็นพระรหันมาแล้ว ก็จะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังได้เป็นแบบปฏิบัติว่าในสมัยมระองค์สมเด็จพระทรงเสวัสทิโสผ้าคือพระพุทธเจ้ายังทรงได้ชนอยู่เวลานั้นแปลกราักษาว่าพรองค์สมเด็จพระบรมครูคือภาษาริบุตรเป็นภาที่มีความสำคัญมาก ก็มีพระเข้ามาบวชใหม่ในสำนักของท่านองค์หนึ่งพระองค์นี้ตามบาลีไม่ได้บอกชื่อแต่บอกเระกูลคือว่าท่านเป็นเกูพ่อแม่ของท่านเป็นคนขายทองเป็นลูกชายในช่างผู้ขายทองในช่างทำทองเป็นคนหนุ่มลูกร่างหน้าตาสวยและเมื่อมอบวชกับสารีบวชสารีบุกบรบก็มีความคิดว่าคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีอย่างนี้ก็คงจะหนักใได้ขาราคะจริตคำว่าจริตเชื่อมณมค้นใจมีหกอย่างหนึ่งราคะจริตรักสวยรักงามสองโทสะจริโตโกรธง่ายสมโมหจริตคือตกจริตซึมแล้วก็หสาศรัทธจริตเชื่อง่าย 6พุทธจริญมีความฉลาดมากความจริงอารมณ์ของคนทุกคนก็มีทั้ง6อย่างแต่ว่าจะมีอย่างไหนหนักที่สุดให้ปราบอย่างนั้นก่อนแต่สำหรับพระองค์นี้พระสารีบุตรมีความเข้าใจว่าเป็นคนที่มีราชาจริตจัดแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านเป็นคนมีโทสะจริตจัดไม่ใช่ราชาจริต ดังนั้นครังเมื่อภาษาที่บทคิดว่ามีราคาจริตจัดจึงให้กรรมาฐานปราบราคาจริตมันก็ไม่ตรงกันมันเข้าจะนองปวดที่ขาจะรักษาที่หัวมันก็ไม่หายก็เป็นนั้นว่าให้กรรมาฐานคือเอาสุปกรรมาฐานกับกายนัตตารุสสิใช้เวลาเข้าภาษาไปออกภาษาจะไปบทมาใช้เวลาสี่เดือน พระองค์นี้ไม่ได้แม้แต่ฌานโลกีทั้งนี้ก็เพราะว่าให้กรรมฐานไม่ถูกเจจิญต่อมาเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทคิดว่าพระอร้องคงจะไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยที่เราจะสอนได้ต้องพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าที่อยู่ในพววัตเมื่อภาษาแล้วภาษาที่บทก็พาพระองค์นี้ไป ก็กราบทูลให้ทรงทราบตามที่พูดวปแล้วเมื่อกีนนี้เมื่อสาลีบุตรกราบคุณจอบองค์สมเด็จพระจินศรีจะเลยมีพระติกาตัสว่าสาลีบตดูก่อนสาลีบทคนที่มีศรัทธาคนละบทที่มีศรัทธาเป็นคนที่ศรัทธาก็ไม่สามารถจะสอนไม,ไม่ไม่สามารถจะสอนได้นะั้นไม่มีขอให้สาลีบรกลับไปก่อนศรัทธาคนจะสอนเอง เมื่อภาษาทีุ่ตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าก,ก็ส่งพิ่เจรนาก็สรงทราบว่าพระองค์นี้ไม่ใช่มีราคาจริตหนักเป็นโทสะจริตหนักหนักใน,กน,กนกความโกรธยังได้ส่งรลิมิตดอกบัวทองคำหึ้นดอกหนึ่งบันดาลให้เป็นสีแดงแล้วก็ส่งให้กับพระองค์นี้แล้วบอกกับเธอว่าเธอพิขุ เธอจึงนำดอกบ,บัวนี้ไปนั่งที่หน้าวิหารที่กองทรายและก็บูนกองทรายขึ้นมาให้เป็นกองแล้วก้กามดอกบ,บัวจิ้มลงไปตักลงไปที่กองทรายหลังจากนั้นก็ลืมตาดูภาพดอกบวัวจำสีแดงให้ได้เมื่อจำได้แล้วก็หลักตานึกพาวนาในใจจำภาพสีแดงพาวนาว่าเราลุยกระดูนางลุยกระสีนาง เป็นุาธกจีนังนะถ้าภาพลา้นนเดือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึงที่สุด <c oughs> ความจริงวระเจา้าจะสอนแค่นี้เจ้านั้นก็นำดอกบัวทองคำที่เป็นสีแดงเป็นหน้าวิหารที่มีทองใจ <c oughs> แล้วก็ทำตามที่พระพุทเจ้าบอกถ้าจะภาภาวนาไปบ้างมาภาพหายไปก็ลืมตาดูใหม่ เริ่มตาดูแลวผลับตานึกถึงภาพต่อมาเมื่อสมาธิดีขึ้นภาพดอกบัวชัดเจนจ่มใสขึ้นสว่างมากขึ้นโตมากขึ้นเห็นชัดมากจนกระทั่งนึกในใจว่าขอภาพดอกบัวได้ยังสูงขึ้นดอกบัวก็วสูงดอกบัวที่จะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายอยู่ขวาเล็กไว้ใหญ่เป็นการใจชอบ ถ้าอย่งนางนั้พิจารณาเอาตั้งเพลินตามนี้ก็เพลินปิดจะมีปีติความอิ่มใจต่อมาสีดอกบัวเกิดกลายใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายกลายจากสีแดงเป็นสีเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาจนึงที่สุดยับยังอยู่แค่สีเหลืองไปเดียวหนึ่งแค่ก็ไม่ละภา,าวนา่านทรงอารมณ์ไว้ ใจใจก็นึกถึงภาพนในนี้ภาพชัดไม่ต้องนึกถึงในหินชัดใจเห็นต่อมาจากสีเหลืองมาหยุดสีเืองนิดหน่อยต่อไปภาพก็กลายไปสีขาวเพียหน่อยหน่อยหน่อยก็กลายไปขาวทั้งดวงหมดทั้งดอกดอกใหญ่มากขย้ายโต,ตขึ้นต่อมาท่านจะไม่ละอารมณ์จับภาพเรื่อยๆภาวนาเรื่อยๆไปดอกบัวก็กลายจากสีขาวป็นแก้ว เป็นแก้วเท่าน้อยแต่น้อยแต่น้อยจนทั้งเป็นแก้วหมดดวงเป็นแก้วใสมากตอนนี้เป็นชานเป็นกําลังท้นชานแล้วต่อมากระลงใจก็แทบเข้าถึงชานสี่ไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจจิตมีการทรงตัวดอกบัวก็สว่างจัดเห็นชัดเป็นแก้วใสในช่วง,งนงั้นองค์สมเด็เจพระจอมไตรนั่งอยู่ในวิหาร ก็ทรงพิจรารณาว่าพระองค์นี้ถ้าถาคตไม่ช่วยเธอสามารถจะมามลุกมรผลขึ้นเต็นงคือเป็นพระอรหันได้หรือไม่ก็ทรงทราบการกำลังใจของพระองค์ว่า,ถ,าถ้าแต่พระองค์ไม่ช่วยพระองค์นี้ไม่สามารถจะมาลุกมรผลได้เอ็กจนั่นองค์สมเด็จจิตรจอมไกลเห็นว่าพระองค์นี้กําลังนั่งหลับตา จิตเห็นภาพดอกบัวใสแฉลวเป็นแก้วทรงตัวดีสมเด็จพระมหาวัีก็สุน,นันทดอกบัวเดิมไม่ใช่ดีนิดดอกบัวที่ไปที่แรกให้เก่าลงเศร้าหมองลงที่แรกก็บองใสต่อมาเทรานี้เมื่อยลูกตาเข้าก็ลืมตาดูใหม่ ก็ตกใจว่าดอกบัวไม่อรามาแจ่มใสดีมากสวยสดงามสีก็สดก้านงก็ดีเวลานี้เศร้าหมองเก่ามากเหมือนดอกบัวกเก่าๆเหมือนดอกบัวเดียวก็หลับตาก็คิดถึงคีวิอีตัวเองว่าคนเราที่เกิดมาทุกคนก็มีสภาพแบบนี้คนก็ดีใส่ก็ดีมีสภาพเหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแก่ก็มาความเหี่ยวแห้งก็มา,ามก็ปรากฏเช่นเดียวไวกันคิดอย่างนี้พอจิตทรงตัวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงนิมิตต่อไปให้กลีบดอกบัวด้านหลน่นถ้าพระองค์นี้ลืมตาขึ้นมาบอกอ้าวเมื่อกี้แค่เกา่านี่ติดหล่นไปแล้วแต่ก็คิดในใจว่ามาคนแก่คนเก่าอเกิดขึ้นอว,วัยวะต่างตก็ใช้งานไม่ได้สะดวก แขนขาก็มีการทรงตัวหัค้าจาวฟางปันก็หักแขนก็ยกของขึ้นขาก็ก้าวไปถือไหวในสภาพของความเป็นคนแก่มีความทุกข์อย่างนี้เพราะการเกิดเป็นเหตุในขณะที่เล้านั้นพิจารณาอย่างนี้สญญเามเด็จพระบรมราชกก็ทรงนิ่นิ่งดอวัวหัก,กกระจายไปเลยเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย พระองค์นั้นก็ลืมตามาดูใหม่ก็คิดในใจว่าเมื่อกี้มันแค่แก,ก่แค่เก่าแค่หิวตัวนีเ,เวลานี่หักกระจายไปแล้วก็เป็นน้นว่าเหมือนกับชีวิตของเราต่อไปต้องตายขึ้นที่ว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเหมือนกระดอกบัวนี้ความจริงเป็นทองคําเป็นของที่แข็งกว่าร่างกายของเรา สดใสอยู่ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวก็เก่าประเดี๋ยวว่าแก่ประเดียเด๋ยวก็หวเดี๋ยวก็ร่วงโรยในะที่สุดก็หักกระจายไปชีวิตของเราก็มีสภาพอย่างนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,นแล้วก็มีความแก่ในทางกลางมีการสลายตัวในที่สุดดังนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดถ้าทรงความเกิดอย่างนี้ต่อไปเราจะไม่พ้นความทุกข์พี่งตัดสินใจที่ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดขอมีชาตินี้หรือแค่สุดท้ายชาติต่อไปไม่มี เพียงเท่านี้สมเด็จพรียงสีก็ทรงรแสดงประปาฏิหารแห่ับพันยางสีมาที่เธอมันก็นั่งธนาลาวาจารับรองว่าเป็นอย่างนั้นทพิสุขความจริงเป็นอย่างนั้นเพียงเท่านี้ท่านับรู้ม,มาผลเป็นพระอรหันต์พร้อมเป็นมิทาย,ยานก,ก็ะองค์วาเมื่อกล้าศีลทุกรองท่รู้จักใช้ก็เป็นประโยชน์ถึงอรหันต์ไม่กักนแล้วถึงได้ง่ายด้วยก็เป็นสมาธิง่าย แต่ว่าถ้าอารมภาพคุณก็กส,สีนี้ก็พระอยากจะทราบว่าใช้ทำอะไรโพราทำได้ท้งชาสีก็สามารถจะบรรดาลสีทุกสีที่ไม่สีอื่นให้กลายเป็นสีแดงได้หมดอย่างคนนักเรียนใส่เสื้อขาวเนี่ยใช้โอชาสินปั๊บเดียวเชื่อสีแดงหมดนะแล้วแต่เดี๋ยวใช้ใชอะไรโอโอชาตะราสินก็เป็นสีขาวหมด ใช้หนีก็สิงก็เป็นสีเขียวหมดใช้ปิตกาก็สิงก็เป็นสีเหลืองหมดก็สาม,มารถเป็นดาสีได้ตามทออใจสําหรับกระสิก็ขอเล่าให้ฟังแค่นี้พอเข้าใจว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานส,สี่สิบ็นการศึกษาวไว้แต่ผลปฏิบัติจริงๆก็เหมือนกันทุกกองตามที่กล่าวมา ต่อที่ไปก็ขอพูดเรื่องหลักวิชาของมโนยิทิการปฏิบัติกลางวันเป็นมโนยิทิแต่นัเกเรียนทุกคนนะเวลานั่งเฉยๆจะใช้กำลังของมโนยิทิใช้ได้เลยนะจะไปไหนละ่ะจะไปหาพญายมก็ได้ถ้าไปหาพญายมก็ถามว่าท่านปูนรกคุ้มไหนที่พอหมาะพอดีก็นูอ่อ หนูอยากจะอยู่ัะคุ้มหนึ่งอะไรแลวหลายๆคุ้มก็ได้นะก็ไม่ไม่ชอบใจนรกก็ถามท่านบอท่านปลูกก็หากว่าในลานี้กับผมก็ดีหนูก็ดีผู้หญิงใค้หนูชายใช่ผมว่าที่มีตัวหญิงมั้งบุญบารมีที่บำเพ็ญแล้วกนาดนี้ตั้งแต่ต้นจนั้งปัจจุบัน ว่าสั่งสมตัวมาคําว่าตั้งแต่ต้นหมายว่าชาติแรกที่เราทําบุญทุกชาติที่ทํานี่มันไม่สลายตัวมาสะสมกันมารวมตัวกันถามว่าบุญตั้งแต่ต้นที่ทำยังทั้งปัจจุบันนี้จะสามารถบรรดาลให้เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นไหนหรือเป็นสมหรือสามารถจะปฏิพานได้หาืท่า่ าถามท่านอย่างนี้เดบัญชีใหญ่ท่จะเปิดบัญชีแต่ความจริงถ้าไม่เปิดก็ได้แล้วเป็นระเบียบท่าจะเปิดบัญชีมันอาจจะถามว่าหนูชื่อนี้ใช่ไหมบอกถ่าไม่ใช่ท่านจะชี้ให้ดูถ้าบังเอิญเห็นบัญชีสีแดงเราก็มีความมั่นใจได้ว่าเราลงนรกแน่ดีไหม ถ้าเห็นบัญจีสีเขียวเนี่ยสาม,มารถจะเกิดเป็นน้ำเงินจะเกิดเป็นคนก็นได้กิดเป็นดาวปญาดาฟ้ายพดาถ้าเห็นบัญชีสีทองถ้าตัวหนังสือเขียนด้วยสีทองอันนี้หมายที่นิพผ่านขอดูท่านได้นะถ้าบังเอิญม,มีตัวหนังสือสีแดงเรื่องบาปนะทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดหลวงพ่อก็ทำมา แป่ถานนะว่าถ้าเราต้องการจะพ้นจากมารเกเรือใบภูมิจะให้ตัวสี้แดงหรือยังไงท่านจะแนะนํามาให้วิธีใดที่ท่านแนะนําต้องปฏิบัติการนั้นจะพ้นได้จริงๆอันนี้ไปหาท่านมาเชิคไม่ใช่ไร้ผลนั้นมีผลมากที่ต่อไปก็เป็นหลักวิชาของม,ม,มโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีริษทางใจ ในกบ,บา,ายความใช้ใจไปสวรรค์ก็ได้ไปพุมโลกก็ได้ไปสนุกก็ได้ไปจารเปือสุรกายสวิชันก็ได้ไปไหนก็ได้จกักรวาลน,นี้ไปได้หมดและใช้ใช้ใจรู้การเกิดและการตายของคนและสัตว์หน้าคนเราอยากจะทราบว่าคนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนมาจากนารกหรือมาจากเปลกสุรกายจากสวดิสัยจากคนจากเจ้าด,ดารอกรม เรารู้ได้ถ้าอยากจะทราบว่าคนตายคนนี้ตายแล้วไปอยู่ไหนเราก็ทราบได้ยันนี้เรื่องจุดตูวปาติยานอันแรกเจอพิสุยานแ้วต่อไปสามารถจะลึกชาติได้ไม่จํากัดชาติาาก็จะรู้จิตใจทุกคนได้จะรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ได้เหตุการณ์ในนานก็ได้เหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้ ไม่ว่ารู้กฎองกรรมว่าความสุขกับความทุกข์ที่เรามีในปัจจุบันเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุท่าจะไม่เ,เิดวิธีปฏิบัติอันดับแรกก็ขอทุกคนระมัดระวังเรื่องศีลถ้าศีลบกคล่องสมาธิก็บกคล่องถ้าศีลสมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์อันนี้ต้องระวังให้มากและก็เวลาภาวนาพิจรารณารู้ลงในใจก็ออกก็ระวังนี่ก่อน อย่าให้นิวรณ์เข้ามาขวนใจเวลานั้นก็ไม่นึกขึ้นมันกีกแลก้วนิวรณ์นึกแต่รูล้ลมหายใจเขาออกอันดับแรกรูกล้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาหายใจเข้าภาวนาตามวันนะมะเวลาหายใจออกภาวนาตามพระพระแค่นี้นะเวลาภาวนาจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะพุ่งสานและข้อสำคัญที่สุดการฝึกแบบนี้ต้องได้ทิฏฐุญุยาณก่อนก็้วคำว่าทิฏฐุญุยานนี่ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์มันมีจิตเป็นทิพย์ภาพที่เราสิ่งที่เราปราฏจักใจเราครั้งแรกอยาปลอยนี่วอนเข้ามาขวางนิ่วอนคือคือทิฏฐิจะช้าคือตสงสัยอันนี้ก็สําคัญมาก หลังจากนั้นเมื่อภาวนาแล้วให้ใจเข้านึกวา่าะมาจะออกโลภะต่อไปครูก,ก็จะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาดเป็นทิ่นี้ก็มีว่าขณะวิการภาวนานี่สูงให้ภาวนาประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็มีคนไปนั่งข้าเดิวนั่งกลางวงตอนนั้นก็ให้ทุกคนเมื่อมีคนเข้าไปนั่ง เขาจะแนะนำเพราะทุกคนเลิกภาว,วนาทันทีแล้วก็ไม่สนใจอะลมณ์ใจเขาออกแต่ว่าตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการแต่งกิเลสถ้าเราคิดตามไปด้วยได้ก็จะดีขณะที่จิตฟังทำอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ความไปคิดมันก็เกิด ทิพย์ที่เราได้ในคือทิพยานไม่ใช่ทิพย์ไม่ใช่ทิพยเนตรทิพยเนตรแปลว่าตาทิพยนั่นก็มีร่างกายไปทิพย์แกเทวดานางฟ้าหรือผมแต่เราเป็นมนุษย์มีทิพยเนตรเม่ได้กันได้ได้ในทิพยานยานจป็นมรู้ทิพยานจริงๆถ้าจะแปลเตรียมศัพท์ตงแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใกล้ตาทิพย นั่นเหมือนที่ความรู้สึกทางใจแต่นั้นเมื่อครูก็แนะนําไปเห็นว่าญาติโยมมีจิตเริ่มสะอาดจากกิเลสมันจะสะอาดเฉพาะเวลาเวลานั้นเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีางหน้าบ้างเขาถามถึงความรู้สึกถ้าความรู้สึกขั้งแรกเกิดขึ้นให้เชื่อความรู้สึกขั้งแรกทันทีเขาก็มันเป็นทิด มันจะไม่ผิดถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่าม,มีแต่ว่าถามว่าท่านอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถ้าก็บอกว่าข้างหน้าคนที่อยู่ท่านอยู่ข้างหน้าแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้นแต่ว่าทิพย,ยานที่ญาติโยมได้จะมีจะมีความนี่จะจำใส่ม่เสมอกัน ท่านที่มีจิตสะอาดจากิเลสน้อยจะมีความรู้สึกทางจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกของจิตท่านที่มีจิตสะอาดกลางกลางเมื่อมีความรู้สึกเขาจิตเขาก็จิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนัให้เชื่อความรู้สึกของจิตถ้าท่านที่มีจิตสะอาดที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้ว จะจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากหลังจากนั้นรูก็จะแนะนำํำให้ท่านไปสู่พรตจุลาโมามีจืตหลันิพพานต่อไปตอนนี้ไปกขาบันดาลูกหลานทุกคนและญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูกตั้งใจสมาทานศีลส,สมาทานบรรมฐา,าน